แข้งขวาต้องโต้มาแล้วครับแม่คืนทันทีครับวิกเตอร์
โอ้ยดูต้นขาขวามีปัญหาแล้วครับสอนขาวโดนยางแตกเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้
กำนันลือครับวันนี้จะเจอกับวิกเตอร์อัลเมดาจากบราซิล จิบแล้วต้องโอ้โห
โอ้ ยวัยยี่สิบ ดูดีๆนะครับแฟนๆครับ แม่ถ้าเป็นประเภทดอกไม้ก็บัวตูมบัวบานครับรักพี่เสียดายน้องอ้าวเก่งทั้งคู่ครับ ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆชั่งล่วงหน้าหนึ่งวันเจ็ดสิบเอ็ด ทีต่อทีเป็นยังไงครับ พอดีแรงพอดีคำเอา
โอ้โห
อืม นี่ครับ ทำไมบูมครับซ้ายย่อตัดลำตัวครับวิกเตอร์ไม่ได้
สอง
โอ้โหเอาละครับมาอีกแล้วครับ ตัดซ้ายสับ
แข้งขวาต้องโต้มาแล้วครับแม่คืนทันทีครับวิกเตอร์
โอ้ยดูต้นขาขวามีปัญหาแล้วครับสอนขาวโดนยางแตกเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้โหอย่างที่เรียนไว้ครับ มาเรียบร้อยครับพี่หมอบุญนีครับขึ้นไปแล้วครับมาไม่ต้องนับเลยครับ โอ้โหย่อแล้วจะดูวิกเตอร์ไม่ได้ครับมารยาทดีด้วยนะครับเข้าไปกราบขอโทษนะครับปล่อยครับเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับ โอ้โหอาวุธแรงจริงๆครับมา นี่ครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับย่อตัวแล้วเตะนะครับเบี่ยงตัวเตะสวยงามมากครับลูกนี้ครับของวิกเตอร์ไม่ได้
นี่แหละครับลูกเตะตัดขานี่ครับทำเอากวนอูนี่ เรียกว่าโดนไปแล้วสองนับในยกแรกนะครับ
อืม
แรงครับลูกเตะตัดขาของวิกเตอร์อัลเมดา
นี่ครับเตะให้สะดุ้งก่อนครับ เข้าไปจิ้มนะครับเดี๋ยวดูครับจังหวะสับศอกดูจังหวะเบี่ยงตัวอ้อมไปแข้งซ้ายนะครับดูครับดูดีๆครับอ้อมไปเตะครับลูกนี้ครับ ขยับอ้อมไปเตะนะครับดูครับปักเข้าไปครับนี่ครับลูกนี้ต้องฝึกนะครับ เตะซ้ายแล้วอ้อมซ้ายแล้วไปเตะต้นขาครับนี่ครับต้องฝึกครับลูกนี้สวยงามมากครับ นี่คือศาสตร์นี่คือศิลปะครับ ดูจังหวะอ้อมนะครับเปี้ยงเข้าไปครับนี่ครับ ไปเลยครับต้นขาทีเดียวครับนักแข้งปะทะต้น โอ้โหหวดเข้าไปครับ ต้นขาเต็มๆเลยครับ กรรมการเห็นอาการแล้วแม่ไม่ต้องนับเลยครับ พี่หมอบุญมีก็เร็วเหลือเกินครับดูครับ นี่
แข้งขวาต้องโต้มาแล้วครับแม่คืนทันทีครับวิกเตอร์
โอ้ยดูต้นขาขวามีปัญหาแล้วครับสอนขาวโดนยางแตกเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้โหอย่างที่เรียนไว้ครับ มาเรียบร้อยครับพี่หมอบุญนีครับขึ้นไปแล้วครับมาไม่ต้องนับเลยครับ โอ้โหย่อแล้วจะดูวิกเตอร์ไม่ได้ครับมารยาทดีด้วยนะครับเข้าไปกราบขอโทษนะครับปล่อยครับเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับ โอ้โหดูจังหวะอ้อมนะครับเปี้ยงเข้าไปครับนี่ครับ ไปเลยครับต้นขาทีเดียวครับนักแข้งปะทะ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์